เกมนี้เป็นเกมไปซื้อข้าวผัดไก่มากินไปครับเริ่มเลยเฮ้ยข้าวผัดไข่ไม่ใช่ข้าวผัดไก่ กูหิวแล้วมั้งเนี่ยดูสภาพละ เออมันไม่ดีเลย อะไรไม่ดี ลุก โอ้ฉันหิวมาก ฉันคงนอนไม่ได้ มันคงจะดีกว่าถ้าฉันไปหาอะไรกินตอนนี้ โอเค look for food นอนนะไหมฝืนนอน ฉันยังไม่ได้กินเลย ฉันไม่มั่นใจว่าฉันจะนอนหลับ พยายามนอน <laughs> พยายามนอนได้ปะพยายามนอนเออว่านอนสอนง่าย Sleep at night คุณพยายามที่จะนอนโดยที่คุณไม่กิน ไอ้เคียบอลไล่กูออกเดี๋ยวปะเนี่ยเดี๋ยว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  แค่ไม่กินข้าวกูโดนบอลไล่ออก เฮ้ยเออแค่กูไม่กินข้าวก่อนนอนบอลไล่กูออกเนี่ย ฮะ ฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอเค โอเค คืนนอนไม่หลับ คุณพยายามจะนอนโดยไม่กินอาหารแต่กลับพลิกตัวทั้งคืนไม่สามารถสงบลงได้เลยวันรุ่งขึ้นคุณทำงานไม่ได้ดีเนื่องจากการอดนอนแล้วเจ้านายไล่คุณออก <laughs> คุณตกอยู่ในภาวะตกต่ำอย่างน่าหดหู่ให้เพื่อนและครอบครัวของคุณ เบื่อหน่ายกับอาการวิงเวียนศีรษะเหมือนแบบปวดหัวกันเราอยู่ตลอดเวลา อืมพวกเขาหยุดติดต่อคุณทีละคนแล้วคุณควรจะกินอะไรบ้าง โอเคเอาดีๆแล้วดีๆแล้ว <laughs> เหี้ยเฮ้ยจะไปคิดว่าแค่ไม่กินข้าวก่อนนอนกูจะโดนไล่ออกจากงาน <laughs> โอเคหิวข้าวฉันหิวข้าวมากเลยฉันนอนไม่ได้ ไปหาอะไรกินกันเถอะ Let's go โอเคไปไปไปหาอะไรกินก็ไปหาอะไรกินวะ โอ้ my god โทรศัพท์โทรหาใครได้บ้างอ่ะ เฮ้ยโทรหาตำรวจได้วะเอาวะ เราโทรเอ้ยเปิดไฟได้ไหมเอาเปิดไฟได้นี่อย่างงี้ก็ดีเลย ไปเปิดไฟก่อนซีเรียลกินนะไหมซีเรียลไม่มีมันไม่มีนมอีก เอ่อตู้เย็นแม่งว่างเปล่าเลย กินแล้วกินอะไรได้บ้างขนมปังไหม หมดอายุโอ้ ขนมปังก็หมดอายุ เอ่อโอ้ยที่เปิดหัก ยี่อาหารกระป๋องที่เปิดก็หักซีเรียลมึงก็ไม่มีนมตู้เย็นมึงก็โล่งโจ้ง อะไรกะไหนวะเนี่ยไอ้แค่ขนมปังมึงก็หมดอายุโอ้ชีวิตมึง โอ้ what the hell take away the menu อืม ใบปลิวแม่งหล่นลงมาให้กูดูหลังจากที่กูรู้ว่า นะ อ๋อ อาหารจีนสั่งกลับบ้านงั้นเหรอ มันน่าอร่อย มองเหี้ยแล้วไม่เห็นเลยเนี่ย อืม มันฟังดูน่ากินเลยนะเนี่ย แต่มันดึกมากแล้วอ่ะ ฉันไม่ได้มีเงินขนาดนั้น ฉันคิดว่าฉันควรจะหาข้าวผัดไข่กิน ดาน ดานใช่ไหม หรือมันแดมวะ ดานเขาไม่มี Delivery นี่ เอ่อ มันก็เหลือแค่ทางเดียวก็คือขับไปในเมือง ฉันต้องไปสั่งอาหารไอ้เหี้ยเอ้ย เวรกรรม เวรกรรมชีวิต มึงมีรถด้วยปะเนี่ย ฮะ มึงมีรถปะเนี่ยไอ้ชาย มึงมีรถไหม มีไฟฉายปะโอ้โห you have no torch โอเค ยังมีรถอยู่ยังดี โอเค ทีนี้ เอ่อ เปิดไฟเลย เปิดไฟ โอเค ต้องเข้าเกียร์เองด้วยปะไม่เนาะ เฮ้ย กูต้องขับรถเองจริงอ่ะ โอเค แล้วซ้ายปะ drift ด้วยปะเนี่ย drift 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 ไม่ได้ แล้วก็ โอ้แม่งเอ้ย นี่ไง จุกจุกอ่ามาห้าไป ไปซื้อข้าวผัดไข่กันครับทุกคน แค่ข้าวผัดไข่ ถ้าเราไม่ได้กินเนี่ย พรุ่งนี้เรารู้แล้วเราจะโดนไล่ออก เพราะฉะนั้นเราต้องกินให้อิ่มท้อง โอ้ยเฮ้ยแค่กูไม่กินข้าวนะเจ้านายไล่กูออกเลยทีเดียวเชียว เหลือจะเชื่อ คือถ้าเป็นผมนะ จริงถ้าเป็นผมนะไอ้เหี้ยถ้าผมไม่ได้กินข้าวตอนคืนอ่ะ ผมก็จะกินน้ำเว้ย คือถ้าผมหิวข้าวมากๆใช่ป่ะ แล้วแบบมันไม่มีอะไรกินจริงๆอ่ะ ผมจะกินน้ำแล้วก็เออคืนนั้นก็จะสามารถหลับได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเฮ้ยเอ้ยนี่มึงแบบเป็นคนยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอเค ถึงที่หมายสักที มันไม่มีเบรกหรือไงวะโอเคถอยหลังถอยหลัง จอดรถที่จอดรถอยู่นี่เดี๋ยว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 โอเค อ่า จอดได้เรียบร้อย ไปเปิดประตูว่าแต่ร้าน ร้านข้าวมึงอยู่ไหนเนี่ย นี่วะร้านของดาน อ๋อ นี่อาหารจีน เปิดประตูเลย สวัสดีครับ เออ ไม่ทราบว่าให้ช่วยอะไรดีคะ เอ่อ ข้าวผัดไข่จานหนึ่งครับ ได้เลยค่ะ เอ่อ ทั้งหมดเป็น สองจุดแปด เซน หรือว่ามัน มันคืออะไรวะตัวนี้ ดอลลาร์เหรอ ไม่ใช่ดอลลาร์นี่ หรือว่าเป็นยูโรวะ สองจุดแปด ยูโรค่ะ โอ้ไม่ ผมลืมกระเป๋าตังค์ ผมจะ เดี๋ยวผมจะกลับมานะครับ แป๊บเดียวเลยครับ แป๊บเดียวผมขอกลับไปเอาแป๊บนึง เออ อย่างนั้นได้ไหมครับ แน่นอนค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เอ่อ อาหารของคุณจะเสร็จในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เพราะฉะนั้นแล้ว มันคงพอดีกับการที่คุณกลับมาจ่ายตังค์พอดีอะค่ะ อย่าให้นานเกินนะคะ ไม่งั้นเราจะปิดแล้วค่ะ อ๋อ ไม่มีปัญหาเลยครับ ผมจะรีบครับผม อุ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ คือรถ รถเราอยู่นี่ คือรถ คือรถ คือรถไปเอาเป๋าตังค์ โอเค โอ้ my god แล้วลืมอะไรไม่ลืม ลืมกระเป๋าสตางค์ วิ่งไปวิ่งมาเปลืองน้ำมันมาเนี่ยพี่ชาย เสียงมันดังได้อีกไหม ผมรู้สึกเสียงมันเบามาก โอ้โห นี่คือดังสุดๆแล้ว อ๋อ ไอ้ที่เบาอ่ะ ไม่ใช่เกมเสียงหูฟังกูเอง ขอบคุณครับ เออ ผมต้องรีบกลับบ้านไปเอากระเป๋าตังค์ มิฉะนั้นแล้ว เปิดเพลงได้ปะ เฮ้ย เพลงนี้มันก็ได้อยู่นะ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เพลงไม่ไม่กูจะปิดเพื่อนกูจะ ไม่ใช่ปิดไฟ กูจะปิดเรดิโอ ไม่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 กูกูเออ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าในเกมสยองขวัญแม่งจะมี เพลงนั้นมันลื่นหูขนาดนี้ด้วย แล้วว่าแต่เรากด spacebar ไม่เบรกให้วะ เบรกให้ปะ มันเบรกให้มันรถมึงเร็วแค่นี้เองเหรอเนี่ย โอ้ my god กระจกหลังก็ไม่มี กระจกข้างก็ไม่มี แม่งขาดมาตรฐานสุดๆ อย.อยู่ไหน อย.ที่ไม่แปลว่าอร่อย โอเค จอดรถ จริงๆ มึงไม่ต้องดับเครื่องก็ได้ มึงแค่เข้าไปเอาเป๋าตังค์เดี๋ยวเพื่อน ฮัลโหล เปิดประตูด้วย อันนี้ทอช โอเค มันคงช่วยฉันในความมืด จัดไป เปิดไฟด้วย อันนี้ห้องน้ำเป๋าตังค์ไม่อยู่นี่หรอมั้ง แล้วเป๋าตังค์เขาอยู่ไหนวะ นี่ไง คอย โอเค โอเค อ่า นี่มันน่าจะเพียงพอสำหรับข้าวผัดไข่ฉันแล้ว โอเค ฉันมันจะดีกว่าที่ฉันจะกลับไปจ่ายเงิน จัดไปเพื่อนจัดไป เราต้องไม่โกงนะครับ เราต้องไม่โกงเขาทำอาหารให้เรากินแล้วเราต้องไม่โกง ไปไปขึ้นรถเพื่อนขึ้นรถ โอเค ผมจำทางได้แล้วชิว ไปรีบเลย รีบเลย มึงแบบติดโทโบมีไหมเนี่ย สปง speed โอ้โหรถมึงช้ามากอะ กว่ามึงจะไปถึงอะไข่มึงสุกแล้วแหละดูสภาพแหละ น่าจะได้อาหารแล้วนะเพราะว่าข้าวผัดมันทำง่ายอยู่นะก็แค่เอา ข้าวเตรียมข้าวเตรียมไข่ เฮ้ย ทุกคนเห็นปะผมเห็นนะเมื่อกี้ ผมเห็นมันมีมันมีเหมือนคนแอบมองเราอยู่อะ โอ้ยเฮียเอ้ยแม่งหมดแต่มองข้างหลัง ก็คือข้างหลังไม่เห็นเฮียอะไรเลยโอ้ my god มึงรถยังไงวะเนี่ย ทุกคนเห็นปะผมเห็นนะเว้ย เหมือนเหมือนมีคนแอบมองเราอยู่เลยเมื่อกี้ มันต้องมีบางอย่างแม่งไม่ชอบมาพากลแน่นอน เชื่อเขาเลย โอเคจอดแล้วลงจอดแล้วลง ใครวะ what โอ้ย สวัสดีครับเฮ้ย อ่าฉันมีเรื่องอยากจะถามมานายรู้ไหม อะไรวะเขาต้องการอะไรอะ อะไรวะเนี่ย อะไรเออเออเออ เออไม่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  ไม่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 กูคุยกับมึงไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยกูขี้เกียจแปล ขี้เกียจแปลกูต้องการแค่มาเอาข้าวผัดแล้วจบ สวัสดีครับ มาเอาข้าวผัดครับ เอ่อมีอะไรเลยคะ หืม เออไม่ไม่ครับไม่มีอะไรเลยครับผมแค่กลับมาแล้วก็ผมกลับมาพร้อมเงินไงครับ คุณหมายถึงอะไรเลยคะฮะ เออผมมาจ่ายข้าวข้าวผัดไข่อะครับจำได้ไหม เออ เพื่อนคุณไม่ได้บอกคุณเหรอคะ เขาจ่ายให้คุณแล้วอะค่ะข้าวผัดไข่อ๋อ เพื่อนผมน่ะเหรอ ใช่ค่ะ ผู้ชายคนนั้นเข้ามาก่อนคุณแล้วก็เขาก็ เขาก็จ่ายเงินแล้วเขาก็พูดว่า เขาจะเอาข้าวผัดไข่ไปให้คุณเองอะค่ะ เออมันมันไม่ใช่เพื่อนผมนะ คุณให้เขาเอาอาหารผมไปอะเหรอ เออใช่ค่ะ ก็เขาเขาพูดว่าเขาเขาเขาบอกฉันนะคะ โอ้ไม่นะคะคุณลูกค้า ขอโทษจริงๆนะคะ พวกเราจะทำการพวกเราจะปิดแล้วค่ะแต่ว่าฉันจะขอเชฟไปทำข้าวผัดไข่จานหนึ่งนะคะ อ๋อขอบคุณมากเลยครับนั่นเยี่ยมไปเลย รอตรงนี้นะคะ ไอ้เชี่ยนั่นแน่เลยที่มันมาแอบดูผมอะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ทำไมผู้ชายคนนั้นต้องเอาข้าวฉันไปด้วยเนี่ย กูหิวเนี่ย ไอ้ขี้แพ้เอ้ย นี่ค่ะ ขอโทษที่ให้รอนะคะ อ๋อไม่เป็นไรครับ มันไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงเกิดขึ้นนะครับ นี่คือเงินของคุณครับ ขอบคุณค่ะ เอออย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมวะ อย่าลืมเอาข้าวผัดไข่ของคุณไปก่อนที่จะออกไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อใช่ใช่ผมต้องไม่ลืมหยิบไปด้วย โอ้โห มันดูน่าอร่อยจริงๆ กลับบ้านแค่นี้แหละที่กูต้องการ กูแค่ต้องการข้าวผัดไข่ What แล้วปิดประตูงี้เลย เอาปิดปิดร้านง่ายจัด โอเค ไอ้นี่น่าจะเมายาแน่เลยกูว่า โอเค เอาละ พร้อมละ เราก็ let's go อ่ะ โอเค เรากลับบ้านเลยดีกว่าวะ เราแค่กลับบ้านไปกินข้าวผัดไข่และทุกอย่างก็จะดีเอง เพราะมันหิวไง พอมันหิวมันก็ต้องหาอะไรกินใช่ปะ แต่ผมสงสัยว่ามันคือใครวะไอ้คนที่มันแอบมองผมอยู่อะ มึงคือใครวะ แม่งเอ๋ยทำตัวลับๆล่อๆน่ากลัวมาก โอ้ my god ขนลุกไปหมดแค่คิดก็ขนลุกแล้ว มันคือใครใหญ่นั่นอ่ะ จะมีใครมานั่งข้างกูปะเนี่ย มันไม่น่าใช่ผีนะ มันน่าจะเป็นคน เอ้ย เชี่ย โอ้ my god อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ นั่นมันข้าวผัดไข่เหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย มันเรื่องซวยเลยวะเนี่ย แล้วไข่มันปาใส่กูเนี่ย กูเริ่มรู้สึกชักจะกลัวละ จะไม่อยากจะอยู่แถวนี้นาน เอ่อ มันจะดีกว่าถ้าฉันขับช้าๆแล้วก็ไปถึงบ้าน ฉันจะทำความสะอาดเมื่อตอนเช้ามาถึง ฉันยังไม่อยากทำในตอนนี้ ฉันแค่ต้องการกินข้าวผัดไข่ โอ้เย็ดเข้กูเหลือจะเชื่อเลย แล้วมึงเป็นใครเนี่ย โอ้โห แม่งเอาข้าวผัดปลาใส่หน้ารถกู กระจกรถเกือบแตกไอสัตว์เอ้ยจานหรือหิน เหลือเชื่อ ไม่มีใครนั่งกับกูมาใช่ปะเนี่ย ไม่มีนะ โอเค แล้วแม่งมันเป็นเหี้ยอะไรของมันมาปาใส่กูทำไมเนี่ย โอ้ my god แม่งเอ้ย มันเป็นใครวะ แล้วมันมาไอ้นี่ใส่เราทำไมวะ เพื่ออะไรเนี่ย ปิดประตูดิ โอ้เช็ดล็อกประตูได้ปะ แม่งมันน่าล็อกประตูมากเลยเจอแบบนี้ผมพูดตรงเดี๋ยวก่อนนะเออเฮ้ย what the hell โอเคไม่มีอะไรปะไม่มีอะไรนะเหมือนจะไม่มีอะไรโอเคทีนี้โอเค วางจานโอเคแม่งโทรมาอีกวะโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่นี่รับหูเลยสวัสดีครับเอ่อสวัสดีค่ะนี่คือร้านอาหาร Chinese Takeaway พวกเรามีขวดเบียร์ให้คุณหนึ่งกระป๋องแล้วก็เอ่อมีคุกกี้ทำนายกันให้ด้วยค่ะเอ่อได้โปรดกลับมาแล้วก็มาเอามันไปนะคะฟรีเหรอครับอันนี้มันเพราะว่าข้าวผัดผมมันเป็นข้าวผัดผสมเหรอใช่ใช่แล้วใช่แล้วได้โปรดมาแล้วก็เหยียบมันไปด้วยนะครับเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนพนักงานไม่ได้บอกเรานี่ฮัลโหล call center ชัวร์พวกเขาวางไปแล้วว่าแปลกมากเลยเออฉันควรจะรีบไปเอาเบียร์กับคุกกี้ข้าวผัดไข่ฉันมันคงจะอุ่นๆอยู่ถ้าหากว่าฉันรีบไปแต่กูควรไปเหรออ่าจริงๆแล้วผมว่ามันแปลกไปอ่ะจริงๆเราไม่ควรไปเว้ยเราควรแค่อยู่แล้วก็กินข้าวผัดไข่ของเราอ่ะให้หมดข้างนอกแม่งแปลกๆแดกข้าวผัดก่อนแล้วกันอืมอืมโอ้สุดยอดเลยอืมกูข้าวเยอะมากเลยเนี่ยถ้าถาดมันเป็นถาดใหญ่ขนาดนี้จริงๆนะแล้วกินหมดนี่คือแบบโอ้โหกินอย่างเก่งโอเค Sleep safely but at what cost นอนหลับอย่างปลอดภัยแต่นั่นมันราคาเท่าไหร่หลังจากกินข้าวผัดไข่เสร็จแล้วคุณก็กลับไปนอนทันทีที่หัวถึงหมอนคุณก็หลับอย่างสงบและลึกยังไงก็ตามเช้าวันรุ่งขึ้นคุณตื่นมารู้สึกถูกหลอกหลอนโดยการตัดสินใจปฏิเสธเครื่องดื่มคุกกี้แห่งแล้วก็เอ่อเบียร์ฟรีเนื่องจากความกลัวและความไม่สบายใจเล็กน้อยความทรงจำเกี่ยวกับตัวเลือกที่ดูเหมือนจะไม่ดีนี้ทำให้คุณใช้ชีวิตที่เหลือด้วยความรู้สึกเปล่าเปลี่ยวว่างเปล่าที่ไม่สั่นคลอนอาการเมาค้างทางจิตใจทำลายอาหารดีๆหมายความว่าคุณไม่สามารถเพลิดเพลินกับรสชาติที่อร่อยได้อีกต่อไปโอ้โหนี่ถ้าหากว่ากูจะต้องรู้สึกแบบนี้นะเฮ้ยอะไรอ่ะ The bonus speed option is now available if you enable your running and driving speed will โอเคดิเดี๋ยวกูไปเก็บฉากจบให้มึงด้วยเดี๋ยวมึงรอกูแป๊บหนึ่ง ชิบหายถ้าการถ้าการที่กูจะปฏิเสธเพื่อให้ตัวกู save เนี่ยแม่งมันจะต้องรู้สึกแบบแดกอาหารไม่อร่อยไปตลอดชีวิตกูสู้กูกลับไปเผชิญหน้าเจอเจอแม่งก็จบจบดีกว่า ไอเบรน มากูพร้อมและเปิดประตูเลยสัตว์จะขวางกูเออเด้เนี่ยโฟนใช่ไหมเดี๋ยวมันต้องเดี๋ยวมันต้องตกมาใช่ไหมเดี๋ยวมันต้องตกมากูโทรหาตำรวจเดี๋ยวไปไหนสัตว์ขอตำรวจรอไว้เลย โอเคฉันไม่สามารถโทรได้ถ้าขาดเหตุผลอือฮึ looking for food มึงไม่มี food มึงไม่มี food มึงไม่เคยมี food ไหน food มึงขนมปังหมดอายุเหรอ หรืออะไรขนมปังเฮียนี่ก็เปิดไม่ได้โหทุเรศมากทุเรศทุลังสังคังชนะตุสาธุไอ้เฮียเอ้ย มา ไปเลยเราจะไปร้านขายข้าวผัดกัน ไปดูให้มันจบจบถือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะเนี่ยโอ้ my god เก็บไฟฉายไปด้วยแม่งเลยอันตรายข้างนอก โอเค ทีนี้รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายครับทุกคนครับที่เราจะ ทำการเป่าตังมาอยู่เป่าตังมาอยู่ใช่เป่าเอ้ยหรือเป่าตังเป่าตังเป่าตังเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก็ต้องกลับมาเอาอยู่ดีไม่ต้องเอาไปทิ้งไว้นี่แหละของดี นะ เปิดไฟเปิดเรดิโอเปิดแม่งให้หมด ว่าแต่ไอ้โหมดนะมันอยู่ไหนวะไอ้โหมดวิ่งเร็วขับรถเร็วเนี่ยอันนี้มันขับรถเร็วแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเอ่อ นี่ไง bonus speed กลับไปที่เกมกูซิ่ง จังหวะนี้กูซิ่ง ไม่มีผู้ใดสามารถหยุดกูได้เนื่องจากข้าวผัดไข่แม่งทำคาใจไอ้สัส นี่ขนาดกูซิ่งแล้วเนี่ยมันยังไกลอยู่ดีเลยนะอีเส้นทางไปร้านข้าวผัดเนี่ย มันไกลนะเนี่ยทำไปเล่นไป โอเคมาผมถึงโดยสวัสดิภาพแล้ว เอ้ยเฉียดรถแรงเกินเดี๋ยวกันนะป๊าบเปิดโต เปิดโต เปิดประตู โอเคไปผมวิ่งเลยผมวิ่งแล้วเปิดประตูเข้าไปปั๊บซัดเข้าไปที่หน้าพนักงาน ขอข้าวผัดไข่หนึ่งจานครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมไปเอาเป๋าตังค์แป๊บนึงเดี๋ยวผมมาไม่นานขอสักประมาณเจ็ดล้านนาทีแป๊บเดียวเนี่ยมึงกูรู้นะว่ามึงเป็นฝีมือมึงแน่นอน กูรู้เลยกูรู้ด้วยสัญชาตญาณดูรองเท้าที่มึงใส่ ดูหน้า ดูหน้ามึงมึงต้องเป็นมึงแน่นอนที่เอาข้าวผัดไข่ปลาใส่หน้ารถกู เดี๋ยวมึงเจอกูเปิดประตูให้เรายุงเข้า เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอน เฮ้ยรอกูแป๊บหนึ่งรอกูแป๊บหนึ่งดิกูซิ่ง จังหวะคนมันซิ่งเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอแบบจึ้งจึ้งซึ่งซึ่งหน้า เดี๋ยวเจอเลยขับรถแป๊บ มากูถึงบ้านแล้ว ไหนดูดิ กูเปิดบ้านไว้ด้วยมึงเตรียมตัวเข้ามาเจอกูได้เลย เวน เวนจริงๆ ไอสัตว์เอ้ยเจอโรคจิตเอาข้าวผัดไข่ปลาใส่หน้ารถกูไปทำอะไรให้มึงเนี่ย รถกูมันสวยเกินต้านใช่ปะล่ะ ซื้อมาแพงอย่างนี้แหละมึงปิดดิ มึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอ นี่ไงเห็นป่ะเนี่ยขวามือกูเห็นแล้วอีนั่นแหละอีนั่นแน่นอนเลยผมชัวร์เลยว่าอีนั่นแน่ๆ อีที่มันยืนอยู่ข้างหลังเราอะมาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงอะผมชัวร์เลยแม่งใส่ชุดเดียวกันเป๊ะเลย ขาวจั๊วเลยตัวมึงอะ แม่งมีคนเดียวในทวีปนี้มึงแน่นอนลงรถดิ เฮ้ยมึงลงรถดิ แม่งเลย กูลงรถเลย กลัวเลยเดี๋ยวไอ้นี่มันพูดว่าไงวะโอ้ไม่เอาไม่คุยแล้วกันดูสภาพ โอ้ยเอ้ยมาป้า ผมรู้ว่ามันมีคนเอาข้าวผมไป เพราะฉะนั้นแล้วป้าเอาข้าวผัดไข่มาอีกจานหนึ่งแต่ผมจะกินแม่งตรงนี้แหละไอสัตว์ไม่ต้องไปแดกบ้านเบอร์และไอ้เหี้ยแต่เวลา ลองมึงนั่งโต๊ะแดกตรงนี้แม่งสักก็จบ ชิบหาย ไปจ่ายตังค์ให้เรียบร้อยดิ หยิบข้าวผัดไข่มาโอ้โหมันดูน่าอร่อยจริงๆจัดไปกลับบ้านเลยเปปโต จะได้ไม่ต้องปิดอัดหลังกูเวน มาขึ้นรถ กลับไปที่บ้านไปโดนข้าวผัดไข่ปลาใส่หน้ารถอีกสักที เสร็จแล้วเราก็จะเดินกลับบ้านไม่ใช่เดินดิขับรถจะเดินทำไมเอารถมา speedrun เลยจังหวะนี้กู speedrun กูเจอมาหมดแล้วใจกูมันชินชาใจว่ะ ไหนดูดิมึงปามาจากตรงไหนวะมันปามาจากฝั่งซ้ายใช่ปะแถวแถวไหนแถวแถวข้างหน้านี่แหละมั้ง เนี่ยเลยหินนี้ไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่งปามาเพลง เพลง ต้องแถวนี้ดิวะ นี่ไงเห็นว่าชัดเจนเลย แม่งเอ้ยต้องมาดูความเสียหายอีกโอ้นี่มันสุดยอดเลยน่ากินมากๆเลยนะเนี่ย <laughs> กลับบ้านกินข้าวไอ้สัตว์ เหมือนกูอ่ะมาดิ มาเดี๋ยวกูจะเลียให้หมดเลยบนอีกบนกระจกรถนี่เวน แดกไม่ต้องให้มันเหลือเศษกระจงเศษกระจกแล้วก็แดกเข้าไปด้วยเฮียเปลืองตังค์ แม่งเอ้ย ไปดิ เปิดนี่ไงจอดรถ ให้มันรู้ว่ากูไม่พอใจ ทำไมมันถึงได้ไม่ใส่ใจ ไปกินข้าว วางเลยมีคนโทรมาพอดีโทรครับ อ๋ออะไรนะเบียร์คุกกี้ทำนายกันเออเดี๋ยวเจอกูที่ร้านเออรู้เรื่อง จัดไป จัดไป ไม่เคยขัดเดี๋ยวกูจัดให้ กูไม่ขัดอยู่แล้วเดี๋ยวมึงเจอกู ไปดีเราเหี้ยอะไรของฟรีของฟรีสัตว์ของฟรีก็มา อ่ะ ไหน อ้าวกูขับไม่ได้เพราะมันมี รอยกระจกแตกอยู่ที่รถโอ้ ยต้องวิ่งเท่านั้น ก็ได้ดิโหแล้วมันไกลมากทุกคนมันไกลมาก เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ กูมาผิดทาง ไอ้เหี้ยเอ้ย มันต้องเดินเท่านั้นแล้วเดิน เดินในความไกลขนาดเนี้ยนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า เออเดี๋ยวก่อนนะมันมันพูดว่ามันพูดว่าเดินถูกไหม อืมฉันคงไม่ขับรถแบบนี้เพราะว่ามันมีรอยแตกอยู่หน้ารถ ฉันคิดว่าฉันควรจะเดิน มันบอกว่ามันควรจะเดินแต่ก็มันมีทางกั้นไว้หมายความว่าไงวะ มึงจะให้กูทำยังไงเนี่ย คือเดินตัดป่าออกไปเลยเหรอ อ๋อ มันมีทางอ๋อ มันมีทางให้ตัดป่าโหขนลุกขนลุกเลยบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้โอ้โห สุด สุดตีนจะจัด แล้วกูต้องไปไหนเนี่ยนี่ไงเห็นปะ โอ้ what's up ปาไข่ใส่รถกูใช่ป่ะหืมหืม อย่าอย่าให้รู้อย่าให้รู้ นั่นแน่ทำเป็นเดินส่งทำเป็นเดินส่ง เฮ้ยเดี๋ยวนะเดินมันเร็วกว่าไปนะผมรู้สึกว่าเดินมันเร็วกว่าเยอะเลย เหมือนจะเร็วกว่า เออ <laughs> เหมือนเดินจะเร็วกว่าขับรถ อ๋อมันทางมันตัดด้วยไงตรงไอ้ตรงทางขับรถเราไม่ได้ตัดมีใครตามกูไปเนี่ยไอ้เหี้ย ทางขับรถไม่ได้ตัดไว้แต่ไอ้ทางตัวนี้มันตัด กระป๋อง ทางที่ไม่มีใครอยู่แต่กระป๋องปลาอัดหน้ากูเฉยเลย สวัสดีครับเนี่ยเครื่องดื่ม กับโน้ต โอ้ย เอ่อพวกเรายุ่งอยู่กับการทำความสะอาดได้โปรดรับเครื่องดื่มแล้วก็ไปด้วยค่ะโอเค free drink นี่ไงฮ่าฮ่า แล้วก็กลับบ้าน เวลาเนี้ยนะ หรือว่าไอ้เนี่ยมันไม่ใช่คนป่าวะไอ้คนป่าจะอาจจะ เป็นในคนที่นั่งตรงนี้หรือเปล่าวะ หรืออาจจะไม่ใช่ เฮ้ยมันคิดได้หลายแง่มุมจังหวะนี้ มันยังไงกันแน่แล้ววะครับเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เราโทรหาตำรวจได้ไหมผมรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินว่ะ จริงนะ ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างมาก กูวิ่งเลยแล้วกัน กูวิ่งเลยแล้วกัน อย่านะ อย่านะไอสัตว์อย่านะ อย่านะ อย่านะ อย่าทำกู เข้ามากูชกเข้าไปที่หน้า เอานิ้วเนี่ยจิ้มเข้าไปในลูกตา เอาปากกัดจมูกแล้วมันไม่ได้กลิ่น แล้วมันไม่ได้ลิ้มรส เดี๋ยวก่อนนะ ยังไงเนี่ย มีคนมาปะเนี่ย เลอเฮ้ย อ๋อ คุณนึกว่ารถกูหายไปแล้วไอ้เวร โอเค ผมเปิดประตูทิ้งไปเองอะไม่มีปัญหา อันนี้ ฮะ เดี๋ยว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  คุกกี้ทำไมคุกกี้มาอยู่ที่บ้าน ทำไมมาอยู่ที่นี่เนี่ย อ่าฮะกูเปิดเลยละกัน คุกกี้ทำนายกันปะล่ะ เอ่อ อนาคตทำนายว่า <laughs> มีอันตรายอยู่ข้างหน้าเรา กลัวอะไรก็ไปเด้ ซับโบร โยโอ้นี่อ่ะจริงๆด้วยเฮียนี่จริงด้วยเชี่ย เออตกลงไปสู่กับดัก โอ้ my god ขำอร่อยเวอร์ โอ้ยเอ้ย ชายแปลกหน้าแทงคุณหลายครั้ง วูบวาบแต่ยังมีชีวิตอยู่ คุณสังเกตเห็นเขายิ้มขณะที่เขาเฝ้าดูชีวิตออกจากร่างเอ่อเฝ้าดู คุณที่กำลังจะตายลงไป เขาอยู่กับคุณจนกระทั่ง ในวาระสุดท้าย ถูกฆ่าเพื่ออะไรนอกจากความสนุกสนานอันแสนสาหัสของเขา เขาไม่เคยถูกจับ ตำรวจพบว่าพนักงานเทคเอาเวย์เสียชีวิตในวันรุ่งขึ้น ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม การตรวจสอบกล้องวงจรปิดพาพวกเขาไปหาคุณ พวกเขาพบเลือดของคุณเต็มบ้าน ใช้เวลาไม่นานก็พบว่าร่างกายของคุณถูกยัดอยู่ในตู้เย็น ซึ่งมีผ้าคลุมอยู่ และนี่ก็คือทั้งหมดของข้าวผัดไข่ หวังว่าทุกคนคงสนุกกันนะครับ แล้วก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ